ผมนายสุทินทรา คดีพิศาลนะครับ เป็นประธานศูนย์เรียนรู้กิ่งแก้วซอย 1วันนี้จะมานำเสนอ เตา ใช้น้ำมันพืชเก่าๆแทนแก๊สครับ เตาของเราเนี่ยนะครับถ้าสมมุติว่าวันนี้ เราไม่ทำเตาตัวนี้ขึ้นมา น้ำมันพืชเก่าๆที่ทอดปลามั่งทอดนู่นทอดนี่มั่งนะครับมันจะกลายเป็น มลพิษทันทีเพราะว่าทุกคนบางทีไม่ได้ขายหรือว่าไม่ได้ รู้ว่าขายที่ไหน ทีนี้ก็เลยเทลงในคูน้ำกลายเป็นน้ำเสียนะครับแต่วันนี้ทางชุมชนเรา เห็นความสำคัญตรงนี้ครับ ก็เลยผลิตเตาตัวนี้ขึ้นมาครับ ใช้น้ำมันพืชเก่าๆน้ำมันพืชที่เก่าๆเราก็มาใส่ในถังนี้ก่อนนะครับเก็บมาไว้ในนี้แล้วทีนี้ เราก็มีวาล์วนะครับมีวาล์วเปิดปิดก๊อกเปิดปิดนั่นแหละครับ ว่าบังคับให้การไหล ของน้ำมัน พืชเก่าๆเนี่ยครับลงมาในเตา ทีนี้โดยผ่านท่อตรงนี้ครับโดยผ่านท่อตรงนี้ เข้ามาในนี้ครับและทีนี้เราก็ใช้ ผ้าชุดชู่เก่าๆน้ำผ้าชุดชู่นะครับกระดาษชุดชู่นะครับ ประสับแล้วก็จุด เสร็จก็พอติดไฟนะครับพอติดไฟทีนี้เราก็เปิดลมนะครับตัวนี้เป็นพัดลมหอยโข่งนะครับกินไฟชั่วโมงละ3 บาทกินไฟนิดเดียวครับวันหนึ่งเราทำงานประมาณ3 ชั่วโมงก็9 บาทเองนะครับแทนแก๊สได้เลยนะครับแล้วก็มีปุ่มปรับเร่งความแรงของ พัดลมหอยโข่งตรงนี้นะครับถ้าเราเร่งมากนะครับ ความร้อนก็จะเยอะ ถ้าเราเร่งน้อยเราบางทีเราก็อาจจะใช้ไฟน้อยๆเราก็เร่งน้อยๆเอานะครับเร่งน้อยๆเพื่อว่าให้อย่าให้ความร้อนมันมากเพราะว่าเดี๋ยว ทุกอย่างที่เราทำเดี๋ยวมันจะไหม้นะครับ ก็ โครงเหล็กก็เราเอามาจากของใช้ในคือเหล็กที่ใช้ในชุมชนนะครับเป็นเครื่องออกกำลังกายที่เสียแล้วนะครับเราก็มาทำเป็นโครงเราก็ไม่ได้ซื้อนะครับ เตาก็เหล็กตรงนี้ก็ เราเอามาจากเหล็กที่ทำกระถางที่เสียแล้วนะครับกระถางเราก็ประมาณ5x5นะครับ แล้วก็ข้างในก็เป็นตัวทำ เจาะรูนะครับเจาะรูเพื่อจะให้อากาศมาไล่อากาศจากท่อนี้ ท่อพัดลมเนี่ยครับเข้ามาช่วยในด้านเติมอากาศก็เติมออกซิเจนให้กับไฟในนี้ครับเพื่อว่าจะให้ไฟได้แรงขึ้นมาครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องพ่วงกับระบบไฟฟ้าด้วยครับเพราะว่า ใช้น้ำมันอย่างเดียวตามปฏิกิริยาหรือตามความร้อนไม่ได้ครับ มันเวลาเราใช้เตาพันนี้มันจะดำแต่พอเรา ใช้ ลมเข้ามาช่วยปั๊บ หม้อของเราก็จะไม่ดำครับปกติเหมือนแก๊สใช้แทนแก๊สได้เลยครับ
Тэнгэрээс заяасан.